สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นับจากนี้ไปเรามาติดตามรับชมนะครับจับตาทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุโคอินุ หลังจากที่มีการพบการเปลี่ยนแปลงครับท่านผู้ชมอาจมาไม่ถึงประเทศไทย คาดสลายตัวก่อนถึงเกาะไหหลำ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พายุโคอินุอยู่ห่างจากชายฝั่งทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยพายุมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ ให้ขึ้นฝั่งที่ไต้หวัน บริเวณเมืองไถตง ประมาณวันที่ห้าตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา และจะออกจากประเทศไต้หวันบริเวณเมืองไถหนานในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่หก เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนทางด้านศูนย์พยากรณ์อากาศระยะปานกลางแห่งยุโรป หรือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้เคลื่อนผ่านใกล้ชายฝั่งของไต้หวัน ทางตอนใต้นะครับท่านผู้ชมในวันที่สี่และห้าเดือนตุลาคม พร้อมกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นโคอินุ ก่อนมุ่งหน้าไปฮ่องกงด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนลดระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนลงไปถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะสลายตัว ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะไหหลำ ในวันที่เก้าตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมที่เคารพครับพายุลูกนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ ทำให้พายุอ่อนกำลังลง แต่ฝนที่เกิดขึ้นจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำและขอบของลมพัด เข้าไปสู่พายุ ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ ภายใต้เงื่อนไขของปีที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโยซึ่งทำให้สภาวะฝนและพายุเปลี่ยนแปลงไป ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจ